เราอยากเห็นสอดอเชี่ยวชาญสักคนในเขตของเรา
อยากเห็นใช่ไหม บางครั้งก็มีอะไร เรียนรู้แต่เรา หมายความว่าแต่จะเป็นคนไม่อบรมก่อนแน่นอนถ้ามีงานรองรับแน่นอน เขาอบรมเกือบจะหมดแล้ว สลอยังไม่ได้ทำ บอกกับแฟนว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตงานเราบอกว่าจะมีงาน
ได้เพราะว่าเราทำงาน
ใช่
เราไปเราไม่มีงาน แล้วเราเหมือนกับว่ามาเริ่มต้นมา
มันเหมือนเราต้องวางเอาไลน์ไว้ก่อน
กราบนมัสการพระคุณเจ้า และคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน เด็กหญิงปริยารัตนวงศ์ในนามของประธานนักเรียน โรงเรียนวัดดำรงบุญ มีความรู้สึกยินดี และดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเรามีนักเรียนจำนวน 245 คน และคุณครู 12 ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายทองสุขชัยอาวุธ ดิฉันภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ เพราะชื่อเสียงของโรงเรียนที่รู้กันว่า นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง โรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ สะอาดกาย ลายมือสวย ส่วนเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราคือ โรงเรียนน่าอยู่ เรียนรู้คู่คุณธรรม กิจกรรมที่หนูประทับใจคือ กิจกรรมโรงเรียนดีศรีตำบล ซึ่งหนูจะนั่งสมาธิ สวดมนต์ ไหว้พระ และรับศีลห้า ซึ่งหนูก็ได้ปฏิบัติตามทั้ง 5 ข้อ และยังมีกิจกรรม 5 ห้องชีวิต ซึ่งอยู่ในกิจกรรมโรงเรียนดีศรีตำบล และหนูก็นำกลับไปปฏิบัติที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่หนูชอบมากค่ะ และในวันพระ คุณครูและนักเรียนจะนุ่งขาวเพื่อไปทำบุญที่วัด ในวันสำคัญยังมีกิจกรรมจิตอาสา พวกเรานักเรียนทุกคนจะไปทำความสะอาดบริเวณวัดและโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเอกสารต่างๆจะอยู่ในแต่ละห้องนั้นๆ ถ้าท่านคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะ ทางโรงเรียนของเราก็พร้อมจะรับฟังและนำไปปฏิบัติ ลำดับต่อไป กราบนิมนต์พระคุณเจ้า และคณะกรรมการที่เคารพ ชม PowerPoint ที่โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมต่างๆ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านสน.และท่านคุณครูอาสาและก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับวันนี้ถือว่ามาเป็นกำลังใจนะครับสองท่านด้วยกัน เนื่องจากวันนี้ติดภารกิจหลายอย่างนะครับเนื่องจาก รองคนหนึ่งนะครับรองอบต.รองนายกนะครับลูกประสบอุบัติเหตุนะครับยุ่งกับการจัดงานนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับวันนี้ก็ มาสองท่านนะครับวันที่21นะครับ21สังเกตว่าแผ่นไวนิลวันที่21เรา21มาหลายคนนะครับมา21หลายคนวันนี้เลื่อนวันนี้ก็ขอไปด้วยนะครับคณะกรรมการก็เลยติดภารกิจส่วนผู้ใหญ่ก็ ยิงข่าวว่าไปจัดงานแล้วตกอะไรตกเก้าอี้ แขนขาแขนอะไรขาเรียกไปมาไม่ได้นะครับคณะกรรมการก็เลยวันนี้ก็เลยมาสองท่านด้วยกันนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาวันนี้นะครับผมก็จะนำเสนอคร่าวๆนะครับประมาณไม่นานไม่มากนะครับก็จะนำเสนอคร่าวๆไม่มากนะครับ ครับข้อมูลพื้นฐานนะครับโรงเรียนวัดดำรงบุญนี้นะครับมีเขตบริการทั้งหมด2หมู่บ้านด้วยกันนะครับคือหมู่5กับหมู่13นะครับที่จริงนักเรียนโรงเรียนวัดดำรงบุญที่จะมาเรียนเนี่ย นอกจากหมู่5กับหมู่13แล้วยังมีหมู่1นะครับมาเรียนที่นี่เยอะเลยนะครับหมู่1ก็มาเรียนเยอะซึ่งเป็นเขตบริการของโรงเรียนช่องสาริกานะครับแต่มาเรียนที่โรงเรียนวัดดำรงบุญนี้มากนะครับ สำหรับผู้อำนวยการนะครับคงจะเห็นแล้วนะครับบางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ หลายคนก็คงเห็นแล้วพอดี ผู้นำโรงเรียนก็แนะนำแล้วนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ข้อมูลบุคลากรทั้งหมดมี12ท่านด้วยกันนะครับข้อมูล12ท่านนะครับ เป็น ชำนาญการพิเศษ หลายท่านด้วยกันนะครับ แสดงว่าคุณครูเรามีคุณภาพนะครับส่วนที่เหลือนั้นก็คงจะได้ในปีนี้นะครับในปีนี้นะครับ ข้อมูลนักเรียนนะครับข้อมูลนักเรียนนะครับนักเรียนก็รู้สึกว่าข้อมูลนักเรียนเนี่ยตั้งแต่ผมมาอยู่นี้ได้2 ปีกว่าๆ2 ปี 8 เดือนเนี่ยนะครับมาอยู่นักเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแสดงว่าโรงเรียนเรามีคุณภาพนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่แรกๆมาอยู่ใหม่ก็110 217มา230มา200ถึง240ปีที่แล้ว240 คนปีนี้ก็245คนได้ยินข่าวว่าจะเข้าอีกเป็นประมาณ247คนนะครับมาแนะนำมาแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับหลังจาก4 มิถุนายนจะไหลมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ4 มิถุนายนนะครับว่าโรงเรียนขนาดนี้ไม่ยอมปล่อยนะครับ สำหรับวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์ ผ่านคณะกรรมการแล้วแล้วก็ประชุมกันกับคณะคุณครูแล้วว่าภายในปี 458 นะครับโรงเรียนวัดดำรงบุญในมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเน้นคุณธรรมนำความรู้เน้นคุณธรรมคือโรงเรียนเราดีศรีตำบลเราต้องเน้นคุณธรรมนะครับนำความรู้นะครับ สำหรับภารกิจนะครับภารกิจของเราก็มี5ข้อด้วยกันนะครับภารกิจ5ข้อตามเอกสารนะครับก็คงจะให้คณะกรรมการดูตามจอโปรเจคเตอร์นะครับ5ข้อด้วยกันนะครับโปรเจคเตอร์5ข้อนะครับ สำหรับคำขวัญโรงเรียนนะครับอนามัยดีนะครับอนามัยดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะครับสังเกตจะเข้ามาคณะกรรมการอาจจะเข้าไปดูตามโรงเรียนต่างๆอาจจะเห็นว่าอนามัยดีอุดมสมบูรณ์นะครับนักเรียนดำรงบุญอุดมสมบูรณ์เนื่องจากเรากินข้าวกล้อง นะครับเด็กนักเรียนทุกคนต้องกินข้าวกล้องกับซื้อข้าวกล้องมา ข้าวกล้องวันนี้คณะกรรมการอยู่ได้ทานข้าวกล้องแล้ววันนี้นะครับข้าวกล้องนะครับเราทานข้าวกล้องแล้วปลอดสารด้วยนะครับข้าวกล้องปลอดสารด้วยในราคาถูก ราคาถูกนะครับโลละ38 บาทนะครับราคาถูกนะครับส่วนปรัชญาโรงเรียนนะครับโรงเรียนคือแหล่งการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับปรัชญาของโรงเรียนเราและอัตลักษณ์ก็สะอาดตาลายมือสวยแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือโรงเรียนน่าอยู่เรียนรู้คู่คุณธรรมซึ่งสอดคล้องกับโรงเรียนดีศรีตำบลนะครับ สำหรับโครงสร้างการบริหารเราก็แบ่งเป็น4งานด้วยกัน4งานหลักๆนะครับซึ่งติดอยู่ที่ห้องผู้บริหารนะครับ4งานหลักก็คืองานบริหารทั่วไปงานบริหารงานวิชาการแล้วก็งานบริหารงบประมาณแล้วก็งานบุคคลนะครับ4งานด้วยกันนะครับ สำหรับการพัฒนาโรงเรียนนะครับโรงเรียนเราก็เริ่มพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ เราก็ถ่ายมาคร่าวๆนะครับพอให้อยากให้กรรมการไปดูตามสภาพจริงกันแล้วกันนะครับว่าโรงเรียนเราพัฒนาขึ้นขนาดไหนนะครับก็ดูสภาพตามสภาพนะครับนี้นะครับ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับมีผัก มีสวนเกษตรมีห้องเรียนจัดห้องเรียนมีภูมิทัศน์ต่างๆนะครับอันนี้คือการพัฒนานะครับ ส่วน นี่ต่อนะครับพัฒนาต่อนะครับ ต่อไปการบริการจัดการเรียนรู้นะครับเราก็มีห้องเรียนธรรมชาตินะครับห้องเรียนธรรมชาติ แล้วก็มี เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาด้วยนะครับเลี้ยงปลาเป็นชุดหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังจะลงชุดหนึ่งแล้วแล้วก็มี เห็ดนะครับเราเลี้ยงเห็ดให้เด็กไปเรียนรู้แล้วนอกจากเรียนรู้ในโรงเรียนแล้วเรายังพานักเรียนไปเรียนรู้ นอกสถานที่ด้วยนะครับเราจะมีนโยบายว่านักเรียนต้องไปเรียนทัศนศึกษาปีละอย่างน้อย1ครั้ง นะครับแต่บางปีเราก็จัด2ครั้งบ้างบางปีเราจัด1ครั้งแต่อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับปีละ1ครั้งนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเทอมแรกเราจะไป ที่ภายในจังหวัดนะพอเทอมสองปุ๊บอาจจะไปนอกจังหวัดนะครับไปไกลหน่อยไปเที่ยวด้วยพูดง่ายเหมือนท่านรองพูดเลยแต่ว่าเที่ยวด้วยไปดูอะไรด้วยนั่นคือเทอมปลายนะครับเทอมแรกที่จะไปบริเวณนี้ให้เด็กรู้ก่อนว่าภายในชุมชนเราภายในหมู่บ้านเราจะมีอะไรบ้างเด็กจะได้ไปเรียนรู้อย่างถ้ำ เอราวัณอย่างนี้นะครับถ้ำเอราวัณเขาเอราวัณนะคณะกรรมการอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับถามนักเรียนได้นักเรียนก็เคยเข้าไปแล้วนะครับว่ามันน่ามันสวยขนาดไหนนะครับถ้ำเอราวัณของช่องสติการนะครับขึ้นชื่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวเรื่องการรู้นะครับอันนี้ห้องเรียนธรรมชาตินะครับผมเกิดไปแล้วนะครับมีห้องน้ำเด็กที่เรียนรู้ตามห้องเรียนธรรมชาตินะครับเรียนรู้การเกษตรอันนี้กระบวนการปลูกฝัง นะครับห้าห้องชีวิตนะครับนะซึ่งโดยเฉพาะทุกวันจันทร์ชั่วโมงสุดท้ายนะครับทุกวันจันทร์ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยจะจัดเลยว่า คุณครูทุกคนรับผิดชอบเลยแบ่งนักเรียนออกเป็นแบ่งนักเรียนคนละเท่าๆกันแล้วก็ไปจัดกิจกรรมห้องชีวิต นะไล่เลยแต่ห้องนอนเลยห้องนอนห้องแต่งตัวห้องสุขาห้อง ครบนะครับทั้งห้าห้องชีวิตนะครับจัดกิจกรรมมีการสวดมนต์มีการฝึกสวดมนต์อะไรลักษณะนี้นะครับจัดกิจกรรมตรงนี้นะครับสำหรับกิจกรรมห้าห้องชีวิตซึ่งเราจัดไว้เลยทุกวันจันทร์ชั่วโมงสุดท้ายนะครับจะมีกิจกรรมห้าห้องชีวิตนะครับ แล้วก็การปลูกฝังเกี่ยวเรื่องการปลูกต้นไม้การอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ อนุรักษ์ธรรมชาติการวางรองเท้าให้เป็นระเบียบนะครับอนุบาลวางยังไงนะครับมีอนุบาลด้วยเด็กโตก็ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็เป้าหมายและผลผลิตนะครับผลผลิตนะครับนี่คือเกี่ยวเรื่อง นักเรียนไปเรียน แหล่งเรียนรู้นะซึ่งเราเมื่อปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเนี่ยเราจัดกิจกรรมอาสาโครงการอาสา ได้วิทยากรเก่งมากระดับประเทศเลยจากกาญจนบุรีนะคุณครูมงคลอนุเคราะห์นะครับมาจัดกิจกรรมให้เด็ก เด็กชอบมากซึ่ง เขาจัดกิจกรรมได้เก่งมากเลยนะครับเพราะว่าจะมาอีกให้เราอีกนะมาจากเมืองกาญเลยในการกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมต่างๆเช่นออก ไปต่อต้านยาเสพติดบ้างอะไรบ้างลักษณะนี้นะครับนี่คือกิจกรรมไปเรียนแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ อันนี้ ด้านผลผลิตต่อนะครับ อ้าวจบแล้วครับจบแล้วมีสั้นนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็ ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นนะครับเหมือนกับประธานโรงเรียนได้แนะนำว่า จะไปดูในห้องนะครับผมจะไม่จัดเอกสารให้เอกสารต่างๆอยู่ที่ห้องไปดูที่ห้องให้สัมผัสจริงนะครับให้สัมผัสจริงเลยโรงเรียนเราให้สัมผัสจริงนะดูสภาพจริงนะครับ นะครับการแสดงต่อไปก็ชมการแสดง ของนักเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนิทานคุณธรรมนะครับหลังจากการแสดงแล้วก็เชิญคณะกรรมการ